จำได้ไหมแฟนที่ตามจีบน้องต่างจะมองตากัน
นักร้องชายสองหญิงสองแดนเซอร์สี่แดนเซอร์หกแดนเซอร์แปด ถ้าก็เป็นรูปแบบของคอนเสิร์ตก็จะเป็นหมดเลย
อ๋อถ้าสมมติว่า ทางเจ้านี้ใช่ไหม
ใช่
นักร้องกี่คน
อืม อย่างงาน
ต้องเอาชื่อบ้านไหมเนี่ย
ก็มาถึงนะณชั่วโมงนี้ณปัจจุบัน ใช่ ต้นต้นเดือน
ตั้งแต่รอบแรกเลยเนาะ
อ่า ต้นเดือนมี รวมแล้ว
อ๋อยังว่า รู้จัก บ้านนก
ช่วงแรกเลย ซึ่งเราโดนก่อนเพื่อนเลยภาค
สองสามสี่สอง สามสี่
ว่าอันนั้นขาดอันนี้ขาดอะไรประมาณนั้น มีความรู้สึกว่าดีใจนะครับตลอดระยะเวลาปีที่สามแล้วที่เราโดนงดในเรื่องของภาคบันเทิง นะครับในในวงการของภาคบันเทิงนี่นะครับทุกแขนงนะครับไม่ว่าจะเป็นอิเล็กโทรนวงดนตรีนะครับคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำต่างๆนะครับงดมาก็ปีนี้เข้าปีที่สามแล้วเราก็ โดย โดนผลกระทบมาตั้งแต่นะครับต้นเดือนมีนาปีหกสองมาแล้วยาวมาเรื่อยถ้ารัฐบาลคลายล็อกได้ก็ถือว่าเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีต่อวงการบันเทิงนะครับจะได้ทำมาหากินได้ครับ
ครับพี่ครับแล้วในส่วนเอ่อรายได้ในระยะเวลาสามปีเนี่ย ถ้า ถ้าเป็นเงินเนี่ยเราจะสูญเสียไปประมาณเท่าไหร่ฮะ
อย่างของผมเนี่ยเล็กสุดเนี่ยครับต่อเดือนก็เดือนละหลายหมื่นก็สองสามหมื่นฉะนั้นต่อปีและอีกหลายๆปีก็พอสมควรครับผม
แล้วเราได้มีการเตรียมการอะไรยังไงไหมครับว่าพอคลายล็อกเนี่ยเราต้อง เอ่อเครื่องเสียงเรายังคงอยู่เหมือนเดิมไหมหรือว่ายังไง
คลายล็อกก็จะประสานงานนะครับกลุ่มกวนอย่างพวกผมเป็นชมรมนะครับ นะครับก็จะมีการ นะครับติดต่อสื่อสารกันตลอดนะครับว่าถ้าคลายล็อกแล้วนี่สามารถรับงานได้มันก็จะมีงานนะครับใครมีงานเยอะก็จะแบ่งงานให้กันและกันครับนะครับจัดสรรปันส่วนงานให้ถึงกันนะครับเราอาชีพเดียวกันครับ